รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นแฟนของเซ็นทารา เราก็ไปมาหลาย property ของเซ็นทาราเนาะเซ็นทารามาลดีฟที่แกรนด์รัสฟูชิ โอมานก็ไปจริงๆก็ไปทุกที่เลยนะคะ แต่ที่สมุยค่ะเขามี property ที่แบบว่าตอนนี้ทุกคนก็ร่ำร้องอยากจะมาดูก็คือเซ็นทารา รีเซิร์ฟสมุยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวมาสำรวจด้วยกันว่า property เขาน่าพักแค่ไหน เขาบอกว่าเป็นซูเปอร์ของเซ็นทาราเนาะก็ที่นี่เนี่ยดูโดยรวมแล้วร่มรื่นแน่นอน แต่เดี๋ยวตามมาว่าจะมีมุมไหนอะไรยังไง แต่ดูข้างหลังสิ
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
โอ้โห นี่เดินดูทั่วแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าพักมากเลยอ่ะ คือคอนเซปต์ที่นี่เนี่ยนะเขาเป็น Reserve Story ใน Reserve Story ซึ่งเป็นแกนเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 4 แขนงนะคะ Reserve Space Reserve Time Reserve Touch แล้วก็ Reserve Culture ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีละอย่างทีละอย่างว่าไอ้แต่ละแกนของเขาเนี่ยที่แยกออกไปเนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้าง และนี่ก็คือ Reserve Culture นะคะ ก็คือแขกที่มาเช็คอินปุ๊บเนี่ย เขาจะวางดอกไม้ดอกดาวเรืองไว้ให้ ดอกดาวเรืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะสมหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แขกมาปุ๊บก็จะเอาดอกดาวเรืองเนี่ยลอยในน้ำนี้แต่ก่อนจะลอย ก็จะต้องอธิษฐานก่อนค่ะว่าเราอะอธิษฐานว่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราอธิษฐานเนาะแล้วก็ลอยไปตรงนี้เลยค่ะ มุมนี้ของโรงแรมเนี้ยก็จะเห็นเลยนะคะว่า เขาตกแต่งสไตล์ colonial เนาะซึ่งโอโถงสวยงามมากค่ะ ก็ถือว่าเป็น property แรกของเซ็นทารานะคะ ที่จะเป็น collection luxury ค่ะ ที่ Reserve สมุยนี่เลย ข่าวว่าน่าจะมีที่อื่นด้วย เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะคะ แต่เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นล็อบบี้ที่เปิดโล่ง ด้านหน้านี่ติดถนนเลยนะคะ ด้านหลังติดทะเลเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นศาลาอยู่ตรงนู้นนะศาลานั้นเขาก็มีไว้เหมือนแบบจะโยคะก็ได้ หรือจะมีการจัดอีเวนต์พิเศษพิเศษ มีการ propose มีการจัดปาร์ตี้ private dinner หรืออะไรก็ตามก็สามารถจัดตรงศาลานั้นได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องพูดเลยว่าอยู่ตรงหาดเฉวงนะคะสำหรับที่เซ็นทารารีเซิร์ฟเนี่ยนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าสมุยเนี่ยนะเฉวงก็จะเป็นหาดที่มีชื่อเสียง เป็นหาดที่ยาวมาก หน้าหาดของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นหาดยาวๆขาวๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นห้องจิมของเขาเนอะซึ่งแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเลยค่ะ แต่เป็นจิมที่เปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใครมาเล่นนี่แบบใครสายที่ชอบออกกำลังกาย workout นี่ชอบแน่ๆแต่ระวังนะคะ เพราะว่าพอเดินเข้ามาปุ๊บนี่เลยมีขนมดักคิวแถมกินขนมไปเท่าไหร่มีมุมให้แบบว่าพักผ่อนหย่อนอารมณ์อะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นยิมที่น่าเล่นมาก ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบห้องสำหรับเล่นโยคะ ห้องสำหรับ boxing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นแต่ถ้าใครอยากจะเล่น boxing บนชายหาดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งกับทางทีมได้
และที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะมี Organic Herb Garden ค่ะนี่เลยข้างหลังเราเขาก็มีทุกอย่างเนาะใบเตยมิ้นท์สารพัดเลย เพราะว่าเขาใช้พวกสมุนไพรพวกของพวกที่เนี่ยเขาปลูกเนี่ยใช้สำหรับสปาบางส่วนก็สำหรับบางเมนูด้วยที่เราแบบบางทีกินในห้องอาหารอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ โอ้โห มุมนี้นี่แบบว่าชิลมากเลยค่ะ คืออย่างที่บอกไปเนอะว่าโรงแรมเนี่ยตั้งอยู่บนหาดเฉวงนะคะ ซึ่งหาดเฉวงก็จะแบบขาวสวย ซึ่งโรงแรมนี้ตั้งอยู่แบบเหมือนท้ายๆหาดเลยนะ ก็ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ มีบาร์ที่แบบอยู่ใกล้หาดมาก รวมถึงสระว่ายน้ำค่ะ แล้วสระว่ายน้ำก็สวยเลย แล้วก็มีแบบเหมือนเตียงเติงอย่างเงี้ยให้แขกได้ชิลกัน ส่วนมุมนู้นก็จะเป็นพวกกิจกรรมทางน้ำค่ะ paddle คายักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีทีมคอยให้บริการอยู่ด้านนู้นเลย ทีมเขาเยอะมากเลยนู่นๆอยู่ฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สบายๆเลยค่ะมุมนี้ เห็นบรรยากาศข้างนอกกันไปแล้วนะคะ ว่าแบบโอ้โหสวยแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูห้องเขากันดีกว่า ทั้งหมดเนี่ย 184 ยูนิตนะคะ มีทั้งหมด 13 room type เดี๋ยวที่เราจะไปดูอันเนี้ยก็จะเป็น Reserve Ocean แน่นอนห้องแบบนี้ต้องเห็นทะเลแน่นอนค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วตามเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ห้องแรกเลยที่จะพามาดูนะคะ Reserve Ocean ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเห็นทะเลแน่นอนนะคะ ห้องนี้จริงๆ ห้องทุกห้องของเขาเนี่ยนะคะ ทุก room type เนี่ยก็ข้างในจะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกคล้ายๆกันเลยค่ะ ทุกห้องเลยทุก room type แต่จะต่างกันตรง layout แค่นั้นเอง อย่างห้องแบบนี้เนี่ยก็จะพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนี่เลยค่ะ มีโซฟาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็วางไอ้โต๊ะทำงานเอาไว้ตรงนี้เผื่อใครว่าอยากจะทำงานอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำตรงนี้ได้ นี่ตู้เสื้อผ้าเนาะมี beach bag ให้ มีร่มไฟฉาย แล้วก็ safety box ข้างใน safety box ถ้าใครอยากจะชาร์จแบตนะคะ นี่ข้างในเขาก็จะมีที่ชาร์จให้ตรงนี้ นี่เป็นที่ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีวางไว้ให้ ส่วน ตู้นี้ยังไม่หมดยังไม่หมด Bathrobe ค่ะ จะสังเกตว่าที่นี่ bathrobe จะมีสองเซตสำหรับ2คนนะแต่คนละ มีแบบเป็นขนขนผ้าขนหนูกับแบบผ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้อาบน้ำเสร็จเราก็จะใช้อันนี้ก็ได้ แต่ถ้าว่าจะไป pool หรือว่าจะนั่งชิลบนระเบียง ใช้แบบนี้ก็จะเป็นผ้าแบบใส่สบายๆค่ะ ก็มีไว้ให้คนละ2เซตครบครันอ่ะมาดูกัน แต่ชอบการแต่งเติ่งไฟอะไรของเขาเนาะมันให้ความรู้สึกห้องแบบอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ห้องน้ำก็จะเป็น2 sink นะคะ แล้วก็ตกแต่งไฟเหมือนข้างนอกเลย อย่างเงี้ยไฟแบบนี้นะคะ ข้างในมีให้หมดโลชั่น hand moisturizer ก็มีทำไมไม่เห็น ทำไมเราไม่เห็นว่ามี hand moisturizer ด้วย hand wash อะไรเงี้ย แล้วก็พวกเครื่องอำนวยความสะดวก amenity ทุกอย่างมีให้ครบนะคะ เผื่อบางคนแบบขี้เกียจเอาแปรงสีฟันมาอะไรเงี้ย ก็จะมีให้ครบครันค่ะ แยกเป็น2 sink ส่วนห้องนี้ layout ก็คือห้องน้ำอยู่ด้านหลัง แต่พิเศษคือถ้าเป็น room type นี้ก็จะเป็นมี bathtub ด้วย มี bathtub ให้ด้วย แล้วก็สามารถแช่เสร็จปุ๊บแล้วออกไปตรงระเบียงได้เลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษค่ะ ต้องมาดูอันนี้ เขาจะมีให้ 2 แบบ 2 กลิ่นนะคะ ครีมอาบน้ำแชมพู ครีมนวดผมก็จะมีให้ 2 กลิ่น เลือกเอาเลยค่ะว่าจะใช้แบบไหน กลิ่นจะลึกๆแบบ มีความแบบ มีมิติหอมแบบมีมิติอ่ะก็แช่ bathtub ไปแล้วก็ชมทะเลได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องนอนคือเลิศเครื่องนอนคือเลิศพูดเลย แต่ที่นี่เนี่ยเขาเน้นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะลดการทำลายสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดเนี่ยเขาก็จะใช้อันนี้เลย ก็คือถ้าเราต้องการให้แค่แบบ touch up ผ้าปูที่นอนหรือผ้าห่ม บนเตียงอะไรเงี้ย วางอันนี้ไป แม่บ้านก็จะแค่ touch up เท่านั้นเขาจะไม่เปลี่ยนเนาะก็วางเอาไว้ก่อนจะออกไปกินข้าว รวมถึงอันนี้ค่ะ พวกเซตต่างๆ อะไรต่างๆ ระบบการ control ไฟจะอยู่หัวเตียง และอันนี้ก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น มีอยากมีเพลง มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลย เราสามารถเปิดเสียงคลื่น เสียงฝน เสียงลมอะไรอย่างเงี้ยได้ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมนี้ มาดูกันนี้กันค่ะนี่ ปกติโรงแรมอื่นจะมีแค่โทรหา reception อะไรต่างๆ นานาใช่ไหมสปานู่นนี่นั่น อันนี้จะมีปุ่มนึงเขียนว่า Surprise of the day อันนี้เลิศมากเป็นกิมมิคที่แบบ ทุกคนมีความตื่นเต้นอะว่าแบบ เอ๊ะ วันนี้ฉันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเหมือนเราเมื่อคืน ก็กดตอน4 ทุ่ม คือจริงๆ ควรจะนอนแล้วแต่ว่า4 ทุ่มลองกดดูซิเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไร ก็ลองกดไปปุ๊บ แขกทุกคนสามารถกดได้ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งรอบ ก็ดูว่าเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไร ต้องลองกดดูค่ะ ต้องลองมาเช็คอินแล้วกดดู มุมนี้พิเศษอีกเช่นกัน เป็นโรงแรมที่ complimentary ในมินิบาร์หมดเลยนะคะ ก็มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ no แอลกอฮอล์เติมให้ทุกวันนะคะ ในนี้เติมให้ทุกวัน นี่ ก็จะมีแคปซูลให้เพราะเขามี coffee machine ใช่ไหมคะ ก็จะเติมให้ทุกวันเนี่ย พวกชากาแฟเติมให้ทุกวันเหมือนกัน และมาดูวิวกัน ห้องแบบนี้ค่ะก็จะเป็นห้องที่เห็นนั่งชมวิวตรงระเบียงได้เลยเนาะเพราะมันเป็นReserve Ocean ก็สามารถตื่นมานั่งชิลจะอะไรก็ตาม ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของโรงแรม โห อยากให้เห็นห้องนี้มากเลยค่ะ The Reserve Suite นะคะ ก็จะเป็นห้องที่จุดเด่นอยู่ที่ Space ค่ะ คือดูเอาละกันว่า OR พื้นที่กว้างขวางแค่ไหนเนาะจริงๆก็กึ่งมินิมอลมินิมอลเหมือนกันนะ ของแบบสีจะไม่ค่อยโดดเก้าอี้เนี่ยจะมีสีเขียวแทรกเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พักได้2นะคะ มีเด็กได้ แต่สมมติเอ้ยมาแก๊งเพื่อน หรือครอบครัวใหญ่ขึ้นนิดนึง สามารถนี่connect ได้2ฝั่งเลยนะคะ จุดเด่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นข้างหลังนู้นเลย เตียงคือไม่ใช่ king ธรรมดา เป็นแบบว่า super king ใหญ่มากๆ อย่างที่บอกไปเนาะห้องแต่ละ room type เนี่ย layout ไม่เหมือนกันแต่ข้างในเนี่ยก็คือของทุกอย่างจะมีให้บริการเหมือนกันหมด อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ทุกอย่างที่เราดูจากห้องตะกี้ ห้องนี้มีหมดเหมือนกันทุกอย่างเลย ห้องนี้เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเป็นห้องน้ำนี่เราสามารถเลื่อนปิดอย่างนี้ได้นะนี่ เผื่อแบบเฮ้ยต้องการความเป็นส่วนตัวในห้องน้ำสามารถเลื่อนปิดได้ แล้วก็มีชามใหญ่ ๆ อยู่ข้างหลังเลยจริงๆ เป็น bathtub ซึ่งใหญ่มากเหมือนชามเลยอะไรอย่างนี้เนาะมีแยกสัดส่วนห้องน้ำ shower แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง room type ที่ตรงส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะมีโถแบบญี่ปุ่นเนาะ automatic เลย อันนี้ก็2 sink ค่ะ amenity ไม่พูดถึงแล้วนะว่า โอ้โห เต็มจัดเต็มมาก ก็จะมีให้เลือก 2 กลิ่นด้วย และอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าการวางเขาไม่ได้มีตู้แบบห้องอื่นใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นเหมือนแบบตู้เปลือยตู้เปลือย ดังนั้นเนี่ยของทุกอย่างเราจะถอดอะไรแล้ววางตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นเขาจะทำเป็นฟังก์ชันไว้ให้ซึ่งดีมากๆ อันนี้ก็วางกระเป๋าได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้เราว่าเก๋เนาะการจัดทำห้องอันนี้เก๋ รวมถึงมุมแต่งตัวนี่รอบด้านมากทำมุมไว้ให้เหมือนแต่งตัวแบบประมาณ10คน ตรงนี้ก็ได้ กระจกกระจกกระจกนี่รอบด้านเลยค่ะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่จุดเด่นอยู่ที่ Space จริงๆ เดี๋ยวไปดูระเบียงกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าพาเพื่อนมา hang out มาดินเนอร์มาอะไรอย่างนี้ได้ไป โอ้โห เห็นห้องเขาน่าพักแบบนี้ เขามีรางวัลมาการันตีด้วยนะ ได้จาก Hospitality Design Award ซึ่งปีนี้เลยสดๆ ร้อนๆ เลย ดูทุกอย่างจะเห็นเลยว่าแบบสมควรได้จริงๆ ลืมมองไปจุดหนึ่งตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าพัดลมจ้า ที่จริงคือโคมไฟ <laughs> คิดว่าแบบว่าเหวี่ยงได้อะไรอย่างนี้เหวี่ยงไม่ได้นะจ้านี้เป็นดีไซน์ไง นี่ไงเขาถึงได้รับรางวัลดีไซน์ Hospitality Design Award นี่ไง ไม่ต้องไปอาบแดดข้างนอกเลย ห้องนี้สามารถนอนอาบแดดจากห้องพักตัวเองได้เลยค่ะ เพราะว่าเฉพาะ space ของระเบียงเนี้ยเท่าๆกับ space ของห้องเลย อันนี้ก็เหมือนแบบสมมติสั่งอาหารมากินที่ห้องอะไรเงี้ยสามารถนั่งชิลตรงนี้กินได้เลยนะคะ นั่งเล่นบ่ายๆเย็นๆแบบจิบกาแฟจิบทำเครื่องดื่มเนี่ยเพราะเขามีเครื่องดื่มให้ใช่ไหม ก็ทำมาแล้วก็มานั่งชิลตรงนี้อันนี้ก็เป็น2 room type นะคะที่เราพามาดูแต่อย่าลืมว่าเขามีทั้งหมด 13 room type ยังมีอีกเยอะเลย ก็ใครอยากดูว่า room type ไหนเหมาะกับเราหรืออะไรยังไงเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครก็บอกกันอะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
ขอบคุณมากครับ ไบโอซิน1แคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า ลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืดเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก 15 สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนอะหลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด
ปกติไบโอซินราคากล่องละ 1,590 บาท พิเศษเพียงบอกโค้ด KanClub จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ 999 บาท โทรไปที่ 022752232 หรือ Line @biosin ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
มาถึงที่นี่เนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินนี่พูดเลยว่าสุดยอดมาก คืออาหารก็แบบ reserve เลยเนาะก็อ่ะมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่แบบมาแล้วต้องชิมเป็นเมนูที่แบบคุณต้องสั่งแต่ก่อนอื่นเลยเขามีกี่ห้องอาหารอะไรยังไง ต้องถามจากคนนี้เลยค่ะ เราอยู่กับเชฟคริสเตียนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
So I'm gonna start from how many restaurants that Centara Reserve have?
We have four restaurants here.
Yeah.
Salt Society, where we are now.
Yeah.
Act 5, our Spanish Grill.
Mm.
Sanga, our top Thai tapas restaurant.
Okay.
And the terrace for all-day dining.
Okay. I'm gonna start from Sanya because I tried it last night. It's not authentic, but it's charming.
Correct. So we take the traditional theme of tapas, which is small plates to share,
Yeah. Yeah.
apply it to Thai food. So we take the inspiration of the Thai dishes from traditional Thai dishes, and then do our own little play on presentation and style and how it's served.
Mm-mm. Oh yeah. I love scallop, by the way.
Fantastic.
Scallop, you have a cappuccino tom yum.
Tom Yum Cappuccino. It's good for individual dining, for a nice romantic date, or for big groups as well, because you can sit there all night and order as much as you want.
Yeah. Yeah. Mm-mm. So, and how about the tourist?
Terraces are all-day dining, so the western side focuses on light Mediterranean food,
Yeah.
pastas, burgers, sandwiches, pizzas, things like that. And then our Thai food as well. That's where we highlight Southern Thai cuisine, since we're in the south of Thailand.
In fact, I tried variety. I tried yam sen, and it's spicy. I love it. I try pad thai.
Fantastic.
You try carpaccio. Yeah.
My favorite is the Gangpu Pai Chapu.
So, but breakfast is also wonderful.
Yeah, we do a wide range on the buffet. All our bakeries done in-house. We have our pizza ovens that we do the croissants fresh in the morning.
Mm-hmm.
And then we have a mix of Thai food, some other parts of Asia, China with dim sum,
Yeah. หมูปิ้งหมูปิ้ง
and then muping as well, traditional Thai favorites.
Yeah.
And then we have a small a la carte menu, which you can order from as well. So it's sort of a hybrid buffet, so it's a nice variety when you come for breakfast.
And how about Salt Society?
This is Salt Society. This is our restaurant that's located on the beach.
Mm-hmm.
So here we highlight more seafood
Yeah.
based, but the concept's built around, obviously, the name salt.
Yeah.
So we have different varieties of salt that are recommended to go with each dish.
Okay. To match with the
Correct. So here we try to keep it more seafood focused,
yeah.
lighter flavors, a little bit more playful in presentation. So here we have our burrata
Yeah.
with roasted capsicum, some olives,
Mm-hmm. Mm-hmm.
some arugula, Which fell off.
Oh.
And the specialty of this burrata, we inject it with balsamic.
<laughs> Okay.
So when you cut inside, the balsamic comes out and mixes with the creaminess of the burrata.
The next one.
This is our salmon with cauliflower rice and sea grapes.
Yeah.
So this one's much lighter. You know, the trend now is to have less carbs. So it's very healthy.
That's healthy.
Yeah.
Yeah. But this is my favorite, <laughs> by the way.
And then lap salmon.
Okay.
So obviously everybody knows lap.
Mm.
We do a lime granita on top, and traditionally lap not made with salmon, so lap made with premium ingredients. Nice and refreshing since we're here at the beach. Here's our carbonara filled tortellini. So this is sort of a take on two classic pastas. So here we take the carbonara and we stuff the tortellini inside.
Ah.
So we make a sauce, cool it,
Oh yeah.
fill the tortellini. Yeah, so it's a different play on two pastas.
อื ม
All right, my cap.
อร่อยมาก ทำไมเราไม่ได้สั่งเนี่ย อืม อร่อยมาก
So you get the creaminess from the salt or from the cream, and then obviously the saltiness from the bacon.
It's not creamy. Super. <laughs> Super creamy.
<laughs> Yeah, good. This is one of our most popular dishes. And this is our special this month. So this, in talking with my chefs in the back, you know, in America where I'm from, we have a dish, it's crab boil.
Mm-hmm. Yeah.
So made with sausage, crabs, potatoes, corn, Old Bay seasoning. It's all boiled and then served on a big platter, family style. So this is the kung tang. So clams, prawns, squid, corn,
Yeah. Mm.
and mussels.
Whoa. And how about the taste? Is spicy? Let me try.
Yeah, it's got chili paste,
Mm.
some paprika. Yeah, it's quite spicy.
อืม
So this is a nice sharing dish to have at the beach when you're sitting outside.
ไม่เผ็ด
Well, เผ็ดหน่อยครับ For some ฝรั่งเผ็ด <laughs>
กุ้งถัง
ใช่ครับ
The last one.
This is our chocolate times 5.
Yeah.
So it's chocolate mousse,
Mm-mm.
chocolate ganache, chocolate sheet. So this is a way to experience. So then it melts.
Oh. <laughs> Oh.
So again, something nice and light for the beach.
And also when you talk about this one also at the bar. แก้วเขาจะสั่งจากสเปนอ๋อแล้วก็แบบเป็นแบบพวกเนี้ยเป็นปลาปลากระเป้าเป็นหอยเชลล์เป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่านี่บาร์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เลย โอเค So today I'd like to say thank you. I will try all this.
You're very welcome. Pleasure to have you here.
Thank you.
Hope it's not too much food.
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่เซ็นทารารีเซิร์ฟสมุยนี่นะคะ มีกิจกรรมเยอะเลยค่ะ วันนี้เนี่ยที่เราอยากจะลองก็คือเป็น Mixologist Class ซึ่งเขาจะสอนอะไร เดี๋ยวถามคนนี้ดีกว่า เราอยู่กับน้องแอนค่ะ สวัสดีค่ะ แอน สวัสดีค่ะไหนเล่าให้พี่การฟังหน่อยตัว Mixologist Class เนี่ยเขาสอนอะไรยังไงบ้างแอน
Mixologist Class ของ Centara Reserve สมุยเรานะคะ เราจะจัดที่ The Gym Run Bar ค่ะ เป็นการสอนค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลค่ะ
ใครจะเลือกแบบไหนก็ได้
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วจะสอนคนละ 2 เมนูค่ะ
สองเมนู
ใช่
แขกเลือกได้อย่างนี้หรอ
เลือกได้ค่ะ
เอาวันนี้สอนอะไรพี่การอันนี้
เป็น chamomile sour ค่ะ
โมไมซาวอันประกอบไปด้วยอันแรกนี่อะไร
ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งน้ำมะนาว แล้วก็เป็นชาคาโมไมล์ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่อันนี้คืออุปกรณ์นี่พวกนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่คน
ใช่ค่ะไว้คนค่ะ
อันนี้คีบ
คีบค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คีบดอกไม้ตกแต่งค่ะใช่
เขาต้องแบบว่าแต่งหน้าสวยงามด้วยอันนี้อุปกรณ์สำหรับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะแล้วปกติแขกเวลาจะเข้าคลาสนี้ต้องจองก่อนไหม
ค่ะ แนะนำให้จองก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย1วันค่ะใช่
หนูจะได้เตรียมใช่ไหมหนูจะได้เตรียมอุปกรณ์ซึ่งที่นี่อย่างที่บอกไปเนาะเราไปดูที่สวนมาแล้วนะเราก็จะเห็นเขาจะมีพวก
ใช่ค่ะ
herb พวกสมุนไพรต่างๆนะเขาก็มาใช้ในครัวในบาร์ในสปาอะไรอย่างนี้แหละดอกไม้นี่เก็บแถวนี้ใช่ไหม
ใช่มีบ้างค่ะใช่
โรงแรมนี่แหละแล้วก็เอามาประดับใครอยากเข้าคลาสแบบนี้หนึ่งจองล่วงหน้าก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,500 บาทต่อคนค่ะ เราจะ include พวก Canapé Selection ด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูเขามีคานาเป้ด้วยแล้วก็สามารถเลือกได้2เมนู
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะม็อกเทลหรือค็อกเทลก็2เมนู
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าคลาสแบบนี้ก็มาจอยได้ค่ะเพราะว่าน้องแอนพร้อมสอนแล้ววันนี้ขอบคุณแอนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชิมก่อนนะ
ได้ค่ะ
มาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ยบอกแล้วกิจกรรมเขาเยอะมากเลยค่ะโน่นในน้ำนี่ก็แบบใครจะ paddle ใครจะคายักก็จัดไปแต่กิจกรรมที่จิมแล้วก็ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการ work out เนี่ยเยอะมากหนึ่งในนั้นคือมวยไม่รู้ชุดเข้าหรือเปล่าแต่ก็ได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวถามพ่อดีกว่าว่าถ้าคนจะมาเรียนที่นี่ถ้าเกิดแบบจะเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไงบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครั บครับผมชื่อพอเป็น
อันนี้เป็น
Supervisor Recreation at Centara Reserve ครับ
ค่ะอันนี้เป็นคลาสแบบมวยไทย
ใช่ครับ เป็น Activity เป็น Begin หรือว่าจะเป็น Professional แต่ว่าก็ได้ แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาพักเขาจะเป็น Begin
อืม
ใช่ก็ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไม่ ไม่ น่าจะมีตัวพ่อตัวแม่มาเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
คือเราก็แบบเอออยากเรียนอะไรอย่างนี้แต่ต่างชาติน่าจะชอบ
ใช่ใช่ก็ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มีค่าใช้จ่ายหรือไม่มี
ถ้าเป็น private เราจะมีชั่วโมงละพัน
อ่าอืม
ชั่วโมงละพันเราก็จะสามารถ booking เวลากับ reception ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็น
อืม อ่า
activity all week ก็
แบบมาจอยกันแขกมาจอยกันแบบนี้ไม่มี
มัน จอยกันใช่ใช่ใช่ ใช่มีครับ
อ๋อมีเหมือนกัน
มีครับแต่ว่าคือแต่ละวันมันจะสลับกันไม่แต่ละ
โอเค
activity
อ่าโอเคก็ต้องบุ๊กล่วงหน้าไว้ก่อนเขาจะได้รู
ครับ อิน ถูกต้องครับใช่ใช่ประมาณ
้ เออ
หนึ่งวัน
มาถึงที่นี่เนี่ยนะถ้าเกิดว่าแบบอุ้ยเล่นน้ำหรือว่าอะไรเหนื่อยๆหรือไปเที่ยวข้างนอกมามาสปากันค่ะที่นี่เขามีสปาด้วยแต่จะชื่ออะไรคอนเซ็ปต์ข้างในมีเมนูนวดอะไรแบบไหนนี่เลยเราอยู่กับน้องน้ำแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรก่อนสปาที่นี่
สปาที่นี่เราจะเป็นชื่อ Reserve Spa เซนวารีค่ะ
อ๋อเซนวารีเพราะว่าเซ็นทราอื่นจะเป็นแค่
เซนวารีอย่างเดียวใช่ค่ะแต่ที่นี่จะเป็น Reserve ใช่ค่ะ
เซนวารีแต่ที่นี่พิเศษ โอ้พิเศษตรงพิเศษที่ Reserve เข้ามาเนี่ยมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไง
ที่นี่นะคะเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ 100%เลยค่ะ
อื ม ค่ะ
ทั้งเป็นตัวน้ำมันนวดตัวเป็นทรีทเมนต์ต่างๆ
อืม อืม
พร้อมถึงวัตถุดิบที่ใช้เป็นวัตถุดิบสมุนไพรสดด้วยค่ะ
อืม
ที่เป็นออร์แกนิก
อย่างเงี้ยออร์แกนิกหมดเลยใช่ไหมข้างหน้าเรานี่อะไรยังไงน้ำ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Signature Welcome Drink ค่ะตัวนี้เราจะใช้เป็น
อืม
น้ำแอปเปิลเขียว
อ๋อ
น้ำมะนาว แล้วก็ปั่นผสมกับขิงสดด้วยค่ะ
อืม อุ้ย
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจลลี่มะนาว
อืมอันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำมันนวดต่างๆแล้วก็สมุนไพรั
ใช่ค่ะแต่ต วนี้ก็ส่วนใหญ่เราจะมีตัวน้ำมันนวดให้แขกเลือกประมาณ 4กลิ่นค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นตัว signature เลยเนี่ยก็จะแนะนำเป็น
อืม อืม
Ocean ค่ะ ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือ
พี่การดูหน่อย
น้ำมันจะเป็น สีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเล
โอ้
ส่วนผสมของตัวนี้จะเป็น blue chamomile
อุ้ยสีฟ้าจริงด้วย อืม
ได้สีฟ้ามาจาก blue chamomile ค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นสดชื่นมาจาก
อืม
spearmint แล้วก็มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ด้วยเพื่อ relax มากขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเค แต่หอมมากเลยอ่ะให้น้ำแนะนำพี่การหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่การจะไปผ่อนคลายหน่อยมีเมนูนวดอะไรยังไงบ้าง
เมนูนวดส่วนใหญ่จะผสมผสานกับการ healing ค่ะ
อ
ถ้าเป็นตัว signature เลยก็จะแนะนำเป็น
ืม อืม
Ocean Tranquility เราจะใช้ เป็นตัวน้ำมัน Ocean เลย
อ๋อ
ตัวนี้เราจะใช้เทคนิคพิเศษด้วยการแบบว่าทำสมาธิกับหินเป็นหิน
อืม
Ocean ค่ะ เป็นหินสีฟ้าๆค่ะเป็นการทำสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น เทคนิคการนวดก็จะใช้เป็นนวด aromatherapy ผสมกับเป็น wave technique ค่ะ
เวฟเทคนิค
ใช่มันจะเข้าคอนเซปต์กับทางสปาแล้วก็ทางโรงแรมของเราด้วยค่ะ เป็นแนว ocean ใช่ค่ะ
เวฟเทคนิคอ๋อเหรอ บรรยากาศในสปาคือแบบ ผ่อนคลายมากเลยเนาะแล้วแบบมีเขาเรียกอะไรนะผลิตภัณฑ์ต่างๆที่
ใช่ มีผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว retail product ของเราค่ะ
ก็ถ้าแขกสนใจก็สามารถ
ซื้อกลับได
นวดเสร็จมาซื้อกลับไป้ได้
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนามากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีก property หนึ่งค่ะของเกาะสมุยที่มาแล้วเราก็รู้สึกว่า น่าพักเข้ากับคอนเซปต์รายการเราเนาะก็ที่ Centara Reserve สมุยนะคะคือใครที่อยากเห็นเซ็นทาราในแบบอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเนี่ยขอให้มาซึ่งมันแบบ luxu ค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะข้างหลังเราหาดเฉวงนะคะซึ่งแบบขาวมากเห็นไหมนี่ขนาดเป็นแบบหาดที่แบบนักท่องเที่ยวมาเยอะนะแต่เราก็ยังเห็นความขาวความมีชีวิตชีวาของเฉวงค่ะเมื่อบวกกับความสะดวกสบายที่เซ็นทารารีเซิร์ฟที่สมุยเนี่ยนะคะมีให้เนี่ยก็จะแบบโอ้โห สุดยอดไปเลยมาที่นี่ค่ะเรื่องอาหารไม่ต้องออกไปนะฉันบอกก่อนคือที่ Salt Society ที่สง่าที่อะไรอย่างเงี้ยมันดีหมดเลยทุก outlet เลยค่ะมาแล้วก็ขอให้ลองคือจริงๆกิจกรรมเขาก็เยอะมากเลยเนาะก็มาแล้วก็อยากให้ลองทุกอย่างรวมถึง ที่ gym boxing อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะดีค่ะมาแล้วก็ลองติดต่อประสานงานกับทางโรงแรมได้นะคะถ้าอยากให้เขาไปรับหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกได้อ่ะก็เชิญชวนค่ะสำหรับคนที่เผื่อมาสมุยแล้วมองหาที่พักที่ Luxury ก็ เซ็นทารา รีเซิร์ฟสมุยเลยค่ะอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ